20,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้แน่นอนนะ ไฟหน้าสว่างสว่างนะคะ ไมล์ของคันนี้ไมล์น้อยด้วย รอดูนะว่ามีเท่าไหร่นะคะนี่ภายในนะคะบอกเลยว่าสวยสภาพดีไม่แพ้ข้างนอกนะคะกว้างๆแบบนี้เลยนะคันนี้ได้หน้าจอ touch screen นะคะ10 นิ้วเลยนะพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction หมุนได้สบายนะคะพี่ๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้าน2ถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ บอกเลยว่าสวยถูกใจแน่นอนนะคะเงินเดือน 15,000 บาทก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้นะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Ford Ranger 2.0 XL Plus ปี 2023 นะคะ ปีใหม่ด้วยและรถสวยเดิมทั้งคันนะคะ พี่ๆเดิมๆเลยนะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ สวยๆเลยรถไม่มีชนมาแน่นอนกระจังหน้าเนียนกริบนะคะ ไฟหน้าสว่างๆนะคะ แล้วก็คันนี้ได้แม็กเดิมนะคะ ดอกยางเต็มๆใช้งานได้ยาวๆนะคะ ด้านข้างไม่มีชนมาแน่นอนนะ คันนี้เป็น Open Cab แคปเปิดได้กว้างๆแบบนี้เลย ขึ้นลงขนของได้สบายนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราแกะให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะ รถเดิมๆนะคะ พี่ไม่มีทำสีมาแน่นอนนะน็อตทุกตัวเนียนกริบนะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ สวยๆเลยนะ เดิมๆเห็นไหมเนียนกริบนะคะรถสวยๆเลย แล้วก็ไป ชุดเครื่องมืออยู่ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราเปิดดูก่อนนะคะ ชุดเครื่องมือมีมาให้ครบเหมือนกันนะคะ ชุดเครื่องมือจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ มีมาให้ครบๆเลยนะคะ นี่เลย ไปเดี๋ยวเราไปดูภายนอกตัวรถ ตรงอื่นกันดีกว่านะคะรถสวยๆเลยนะ แล้วก็วันนี้มีโปรส่วนลดให้ด้วยนะคะ ใครสนใจรีบ inbox เข้ามานะคะ ท้ายของคันนี้ท้ายสวยๆไม่มีชนมาแน่นอนนะคะรถเดิมๆนะ ช่วงล่างเดิมสภาพดีนะคะ ยางอะไหล่มีมาให้ครบนะคะพี่ๆครบๆเลยนะ รถไม่มีสนิมเลยรถอุ้ยยังกับป้ายแดงอะ่ะ และเลขไมล์ของคันนี้ไมล์น้อยด้วย รอดูนะว่ามีเท่าไหร่นะคะ นี่แม็กไลเนอร์สภาพดีน็อตตรงนี้เหมือนเดิมจากโรงงานไม่มีแกะไม่มีถอดอะไรเดิมรถไม่มีชนมาแน่นอน แล้วก็รถได้รับการตรวจการรับรองมาแล้วนะคะใครอยากมาดูรถก็มาได้ที่เสน่ห์รถบ้านเลยนะ ด้านข้างสวยๆไม่มีชนมาแน่นอนนะคะรถไม่ย้อมแมวแน่นอน สีเดิมๆนะ สีดำสวยๆเลย มาเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์กันก่อน ประตูนี้จะได้ครบทั้งสองฝั่งนะคะ เดิมๆชัดแจ๋วนะน็อตตรงนี้เป็นยังไงน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ สวยๆเลย น็อตเนียนกริบนะสติกเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบนะคะปาเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่า ภายในนะคะบอกเลยว่าสวยสภาพดีไม่แพ้ข้างนอกนะคะกว้างๆแบบนี้เลยนะเบาะแคปเป็นเบาะหนังนะคะเบาะด้านหน้าเป็นเบาะผ้านะคะ สภาพดีมากอย่างกับป้ายแดงเลยนะคันนี้ได้หน้าจอ touch screen นะคะ10 นิ้วเลยนะโอ้ยังกับได้ iPad ไป1เครื่องเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะได้เกียร์ธรรมดา6 speed นะคะพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction หมุนได้สบายนะคะพี่ๆคอนโซลด้านหน้าสภาพดีมากสวยๆเลยที่เก็บของเยอะนะ แล้วก็สมุดคู่มือ มีมาให้ครบนะคะนี่เลยนะ มีมาให้ครบเลย ด้านบนของคันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะอันนี้ก็คือเนียนๆเลยนะคะ ไฟติดทุกจุดนะคะ นี่เห็นไหมสว่างสว่างเลยนะ แล้วก็ที่ใส่แว่นก็มีมาให้นะคะ เรียบๆแต่ว่าสวยมากเรียบแต่โก้ ข้างหน้านี้นะคะ กระจกเป็นกระจกตัดแสงได้นะคะ แล้วก็เลขไมล์ของนี้น้อยมากเลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 20,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้แน่นอนนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า ห้องเครื่องสภาพดีนะคะ สะอาดนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบ 170 แรงม้านะคะ เครื่องเดิมๆฟิตๆเลย ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ พี่ๆสตาร์ทติดง่ายนะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลย มาดูตัวคานกันต่อดีกว่านะคะ คานเดิมๆจากโรงงานนะคะรถข้างหน้าห้องเครื่องไม่มีการชนมาแน่นอนนะคะ คานเดิมๆเลยนะ ดูได้เลยนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ สวยๆเนาะทุกตัวเนียนกริบนะคะ นี่เลยไม่มีรอยแกะฝากระโปรงเดิมนะคะ ทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันค่ะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์สูงสุด 1 ปีหรือ 10,000 กิโลด้วย คันนี้ราคาหน้าร้านอยู่ที่ 485,000 บาทนะคะ แต่ถ้าทักเพจเข้ามาเรามีส่วนลดให้อีก 30,000 บาท เงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้นะคะผ่อนเพียง 8,000 บาทตลอดอายุสัญญานะคะ รถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า 200 จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด A ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอนสำหรับใครที่สนใจรถสวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามาทางเรามี 4 เพจนะคะ มี TikTok 2ช่องทาง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจหรือว่าสนใจรถรุ่นไหน สามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้าน2